คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่าชาญอาจจะเป็นพ่อที่แท้จริงของหิรัญไม่ใช่นายเปี่ยมยศแห่งเถากุหลาบหรอก ถ้าเป็นแบบนี้นะมันพีคนะคุณผู้ชมดูหน้าของทั้งสองฝั่งถ้าเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมคิดว่าชาญเป็นพ่อที่แท้จริงของหิรัญไหมครับถ้าคิดทำไมถึงคิดแบบนั้นทำไมถึงสงสัยแบบนั้นมาบอกดินหน่อยนะมาแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปมาวิเคราะห์ร่วมกันส่วนตัวดินนะดินมองแบบนี้ตั้งแต่ดูตอนที่1มาจนถึงตอนก่อนปัจจุบัน 70% ครับมีโอกาสที่ชาญจะเป็นพ่อที่แท้จริงของหิรัญส่วนอีก 30% ไม่ใช่หรอกชาญก็แค่ทำงานให้กับเถากุหลาบและเขาก็หวังผลประโยชน์กับเถากุหลาบเอาไว้มากเท่านั้นเอง 70% ที่ดินมองว่าชาญมีโอกาสเป็นพ่อที่แท้จริงของหิรัญดินมีเหตุผล3ข้อข้อแรกคือ แววตาสายตาของชาญและการกระทำของเขาครับ ชาญดูทุ่มเทให้กับหิรัญมากเป็นพิเศษ ดูคอยแก้ไขตามเก็บเรื่องราวต่างๆที่หิรัญทำไว้อย่างเต็มที่ดูเป็นห่วง ดูพร้อมที่จะทำงานให้กับหิรัญพร้อมที่จะทำงานนอกเหนือจากสิ่งที่เปี่ยมยศสั่งนะครับ คือฟังหิรัญมากกว่า หิรัญบอกให้ปกปิดเรื่องไหน บางเรื่องก็ยอมปกปิดจริงๆนะครับคุณผู้ชมและสายตาที่เวลาชาญมองหิรัญน่ะคือดิรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เขาจะเป็นลูกน้องที่ทำงานให้กับเจ้านายลูกเจ้านายแล้วก็จบไปแค่นั้นมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีอะไรบางอย่างที่แบบ โคตรทำให้ดินารู้สึกว่าเฮ้ย มันมากเกินอะมากเกินกว่าลูกน้องเจ้านายอะเหมือนมีความเป็นห่วงมากๆเลยครับนี่คือข้อแรกนะไม่รู้จะตรงกับคุณผู้ชมหรือเปล่า ข้อ2ครับคุณผู้ชมเปี่ยมยศเนี่ย ยังเคยถามกับชาญเลยนะว่า ถามหน่อยดีตกลงอะทำงานให้ใครทำงานให้เปี่ยมยศ หรือทำงานให้หิรัญกับอุสาอุสาคือแม่ของหิรัญนะครับคุณผู้ชม ทำงานให้ใคร บางเรื่องที่มันอยู่นอกเหนือคำสั่งของเปี่ยมยศเนี่ย แต่มันเป็นคำสั่งของหิรัญกับอุสาเนี่ยไม่ต้องไปทำก็ได้ เราเนี่ยอยู่กันมานานแล้วนะน่าจะรู้ยังต้องให้คอยบอกอีกเหรอตอนนั้นชาญก็ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับก็ได้แต่ทำแบบนั้นนั่นหมายความว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันมานานนานมากพอที่ อาจจะทำให้อุสากับชาญอาจจะเคยกิ๊กกักกันหรือเปล่าอาจจะเคย พลาดกันหรือเปล่าคือถ้าบอกแบบนี้ แสดงว่าอุสาก็เป็นคนหนึ่งที่ชาญให้ความสำคัญจริงๆแล้วอุสา ก็ดูจะไม่ได้รักเปี่ยมยศ มากขนาดนั้นน่ะหรือว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเขาอาจจะ ไม่ต้องไปคอยรับใช้หรือทำตามอุสาก็ได้แต่เนี้ยเปี่ยมยศถึงขั้นเอ่ยปากเลยนะว่าสิ่งที่หิรัญกับอุสาสั่งอ่ะไม่ต้องไปทำตามก็ได้ถ้ามันอยู่นอกเหนือคำสั่ง และข้อ3ครับมามองที่ตัวอุสาบ้างแม่แท้ๆของหิรัญนะครับ เขาแต่งงานกับเปี่ยมยศมันไม่ได้เกิดมาจากความรักที่แท้จริงดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะดูเหมือนจะเป็นแต่เรื่องของผลประโยชน์ครับการกลับมาของอุสาที่เข้ามาอยู่ในบ้าน พยายามมาบ้านบ่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่เขาจะรักษาให้กับหิรัญพยายามที่จะกันอากาศกับออนออกไปครับ และที่สำคัญเลยนะครับอุสาเนี่ยตอนนี้แม้ว่าจะกลับมาหาเปี่ยมยศแต่เมื่ออยู่ที่คอนโดเขาก็ยังพาชายหนุ่มมาหาที่ห้องอาจจะยังมากิ๊กกงกิ๊กกักกันอ่ะมันก็เลยชวนคิด ย้อนกลับไปว่าเฮ้ยไอ้สมัยที่ชาญยังหนุ่มกว่านี้ก็อาจจะกิ๊กกักกับอุสากันก็ได้นะนี่เป็น3เหตุผลหลักที่ดินบอกว่า 70% เลยนะที่ชาญมีโอกาสที่จะเป็นพ่อที่แท้จริงของหิรัญครับคุณผู้ชมไม่รู้จะตรงกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะมาแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกัน ส่วนอีก 30% เป็นเรื่องของผลประโยชน์อย่างที่ดินบอกครับแต่คุณผู้ชมครับแต่นี่ 70-30 นะเมื่อดูมาจนถึงตอนปัจจุบันตอนล่าสุดอะ ดินเปลี่ยนครับดินเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็น 60 40 60% คือ ชาญไม่ใช่พ่อของหิรัญหรอกมันเป็นเพียงแค่เรื่องของผลประโยชน์เป็นเพียงแค่การตั้งใจทำงานของชาญ แล้วก็หวังผลประโยชน์ที่มากกับเถากุหลาบส่วนอีก 40% นี้ยังไม่ตัดนะคือก็มีความเป็นไปได้ที่ชาญจะเป็นพ่อที่แท้จริงของหิรัญ 60% ทำไมดินถึงเปลี่ยนมาแบบนี้ล่ะเพราะคุณผู้ชมครับ ตอนล่าสุดอะ หิรัญพยายามจะบอกกับชาญว่าเขาขอจัดการเรื่องฟ้ารุ่งเองขอคุยก่อนเดี๋ยวจะพากลับไปหาพ่อจนหิรัญรู้สึกว่า อะไรวะแล้วเขาก็พูดออกมาว่า เคยจัดการอะไรด้วยตัวเองได้ด้วยหรอวะ คือรู้สึกว่ามันไม่ใช่ฟีลแบบคือตอนแรกเอ๊ะพ่อบ่นลูกหรือเปล่าแต่พอดูไปดูมารู้สึกว่ามันไม่ใช่ครับและอีกข้อหนึ่งครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องเวลาที่เปี่ยมยศสั่งให้ไปจัดการสันติชาญดูลังเลคือถ้าเกิดหิรัญเป็นลูกของชาญจริงๆนะครับคุณผู้ชมหรือว่าชาญไม่น่าจะลังเลที่จะจัดการสันติเปี่ยมยศเอ่ยปากให้เคลียร์สันติไปตั้งแต่แรกแล้วก็เคลียร์มันไป แต่ชาญยังเลือกที่จะเก็บสันติไว้จนถึงปัจจุบันและวันที่เปี่ยมยศสั่งเขาในสั่งเด็ดขาดเลย ชาญก็ยังดูลังเลครับคือถ้ามองตามละครเนี่ยการจัดการสันติน่าจะเป็นผลประโยชน์กับหิรัญถ้าหิรัญเป็นลูกของชาญจริงนะเขาไม่น่าจะลังเลครับ เปี่ยมยศสั่งให้จัดการฝั่งใต้หล้าเริ่มจากอาม่า ตอนนั้นชาญดูมี จิตสำนึกคือมันรู้สึกสายตาเขารู้สึกถึงความแบบผิดชอบชั่วดีว่ามันมากเกินไปหรือเปล่านั่นคนแก่นะ เนี่ยนิ้งก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันอาจจะ คือชาญอาจจะตั้งใจทำงานแหละ แล้วหวังผลประโยชน์กับเถากุหลาบแต่มันก็ยังไม่ได้สักทีมันยังอยู่แค่นี้เขายังเป็นได้แค่นี้ คือถูกสั่งถูกใช้ทำนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างเลย คือมันต้องมีอะไรบางอย่างในสายตาของชาญที่คือดินรู้สึกว่ามันมีอะไรอ่ะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของลูกชายอย่างหิรัญนะ มันก็เป็นเรื่องของ ผลประโยชน์ที่เขาแบบคิดอยู่อะ ว่าจะยังไงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีแน่ๆแหละหรือชาญอาจจะรู้ว่าจุดจบของเขาปลายทางมันอาจจะเป็นอย่างคนพวกนี้ที่เปี่ยมยศเคยสั่งจัดการก็ได้ครับคุณผู้ชมดินก็เลยให้น้ำหนักไว้ที่ 60% แต่อีก 40% นะครับยังมองว่าเขาก็มีโอกาสอยู่นะตามเหตุผลที่ดินบอกเลยแต่สรุปตรงนี้ครับถ้าเราดูละครแล้วรู้สึกว่าสงสารหิรัญเหลือเกิน ครอบครัวเป็นแบบนี้ พ่อปลูกฝังมาแบบนี้แม่ก็ไม่ได้สนใจจนหิรัญเป็นแบบนี้ แสดงว่าในละครกำลังจะตอกย้ำเรื่องของสถาบันครอบครัวด้วยครับคุณผู้ชม พ่อ จ่ายจบ สอนในสิ่งที่ไม่ดี ไม่ได้มีความรักให้กับลูกเลย แม่ก็ไม่ได้สนใจไปกันคนละทิศละทางบังคับบังคับบังคับ ลูกเครียดกดดันมีอะไรเขาก็ตามเก็บให้ลูกเนี่ย รับกับสิ่งที่อ๋อ มันคือ อำนาจเงินตรานะ อำนาจอิทธิพลนะ รู้สึกว่ามันเพียงพอละมันเพียงพอที่เราแบบจะรู้สึกกับตัวละครตัวนี้กับครอบครัวนี้กับความเป็นสถาบันครอบครัวกับที่มาที่ไปที่หิรัญเป็นแบบนี้ไม่น่าจะ เอาชาญเข้ามาให้กลายเป็นปมที่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชาญเป็นพ่อของหิรัญนะ ดินมองแบบนี้ครับคุณผู้ชม 60-40 นะณวันนี้นะครับคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นคุยกันใต้คลิปสรุปของดินนะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะตอนแรกเนี่ยดินมองว่า 70 30 70 คือ ชาญมีโอกาสเป็นพ่อของหิรัญ 30% คือ ชาญไม่ได้เป็นพ่อของหิรัญหรอกแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปก็ตั้งใจแหละแต่ก็หวังผลประโยชน์กับเถากุหลาบเอาไว้มากแต่พอดูมาถึงตอนล่าสุดสลับกันนะ เหลือ 60% ละ แต่ 60% เนี้ยเป็นเรื่องของผลประโยชน์ครับชาญทำเพื่อผลประโยชน์บางอย่างกับเถากุหลาบ อีก 40% มองว่าก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นพ่อลูกกันได้ครับคือก็ไม่สามารถตัดไปได้จริงๆครับฉะนั้น4ตอนสุดท้ายของละครใต้หล้าดินชวนดูสดไปด้วยกันนะครับทุกคืนวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:20 น.ทางช่องวัน31และคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน oneD ลองย้อนกลับไปดูตอนที่ผ่านๆมาก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาพิมพ์แลกเปลี่ยนคุยกันอีกทีหนึ่งก็ได้มาเก็บตกเพิ่มเติมจากดินก็ได้นะครับถ้าดินตกหล่นไปไหนหรือว่ามาแย้งได้ในการวิเคราะห์กันเพราะนี่เป็นช่วงของการวิเคราะห์เจาะลึกละครในช่วงละครไทยนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับช่วงของการวิเคราะห์เนี่ยชวนดูละครไปด้วยกันคุณผู้ชมก็กดติดตามดินได้ที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีของคุณผู้ชมทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้และคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ